i อร n นไอรันไอรนี่เราสวัสดีาวพัามุนนามาพัฒนาแกนเสด็จเนจิห้องโรกันเลยดิมิโก้เด้สวัสดีต้นยูฟอเจ้นสุขแฮปปี้เลยอยูฟอเด้อสมัสดีเลกยูฟอเด้อ สบายดีใครซื้อว so ัแบมเดออต้นไขแมนต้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 น w h a What the fuck ติดร้อยให้ห่าหาทนมีร้อยก็ให้ล้านเฮ้ยอันนี้กะทันวานะแนนี้เปลี่ยนชีกะได้สอแก้ว่ะเฮ้ยสองละละ เ้ยอันนี้กับฮู้ยูฮู้พอประมาณหนึ่งฮู้ยู้ว่าเขาบว่ครับถ้าให้เต็มสิบกับศูนยจุดศูนย์ศููนย์ศูููนบยยยนย จะไล่จะโผล่จะพุ่งจะเก้า,ะกาซะก็อืมโอ้เบียร์าหนว่ยนี่ทาไปเพิ่งได้กี่เราออลเลนมีกปุ๊ดก่อนออเอลเลนออน

อันนี้จอบาูไรเซอ e ์อันนี้บอลับไปเอามึงออกไปเออวะน n i o n Onion Onion, onion. onion. อ่อนเนียนเอ็นเนียนอ่าโอเนียน O N I on onion โ oh อ้แลย่อมย่อมน้อนย่อมย่อมอ๋อ

โอ้เจ็บเจ็บเออไม่นีอะมาลองทูดไอ้แย่โอ้คือฉันไมเได้กล้ามาชิบเลยสักเอาข้างนี้ซะข้างนี้คนนั้นเจ็บเลยมึง อ๋อพ่อพิชมาที่แปลตีกูขาดมาฮูเอ้าปลาอันเอาเอ้าพี่เดเอาไม่ไง้เอาไเนี่เลยเออออออ Dead, Dead. Tuah. Okay. Oh, dead. Moral nak makan dia le. Dead. Nah. Dead. Au. Dead. Tuah tuah. Oh, tuah tuah. Dead. Aki wat dulu. Oh, aki wat เบาหม่บวงดูวกัดดิดิดิดเบาหม่บวงดูกัดดิเด็ดเดดเดดเด็ดอ๋อเียเบ็ดชิวมึงต้อง่อแล้วแหละกูวะมันนี่ก็ตอละมาเดี่ะเออยนอเนี่ยมอนเมี

<laughs> Volume. Oh, à, bỏ, vô lùm Sao mày... vô lùm <laughs> vô lùm vô lùm vô luôn vô luôn vô luôn cái gì? Vá, bỏ... à, <laughs> vâ, à, vô luôn vô vô luôn Ta luôn vô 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 lùm vô

เอ so. <UST> ็มลินคิวว่ามั้ครับเออแม่แก่ม่กาลินก็บอุปการพลแบงม์กาลิน มาการีนนี่กับมาเรยมาการามาการีนนี่นะนี่ะ <c oughs> นะเรคเรคเรคอะไี่นางหางยนนะมาการายมกเกอร์ลิสมาการีน มาครล่อมาครินีเอองันเดี๋ยวสั์ยอมยอสดมาเกมาคอริ <laughs> yo, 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 yo. Margarine. Margarine Margarine i What me find them? I am going to to แล้วนี่ฟ้าฟ้าเมื่อสุดอีตอนอาจารย์อาจารย์สอนอังกฤษงงแล้วจริงๆความรู้สึกยังไหนครับเราเมื่อสึกีดแบบโม้ใหอ่แบบโอ้โหความรู้สึกแรงเลยเจ็บเจ็บเย็บตอนงงอีกเมื่อสึกว่าตอนเขียนภาษาอังกฤษยังโมงงเลยนะกูคิดฮอซึ้งตอนนี้แหละกูคิดฮอตอาจารย์โนเซ็นเซอร์นะเซ็นเซอร์นะ เขาชิโง่แต่ก็มีคนโง่ฟัวเหมือนกันโอ้ยเื็นนะตั้งเงินเฮ็ตไว้คือเดี๋ยวเขาบ้านเก่งคุดีกะฮงซึกว่าเข้าใจอาจารย์ผู้ที่สอนพื้นฐานภาษาอังกฤษเขาเนาะตัวเพื่อนที่สอนเนี่ยเขาอ่านออกเสียงแต่ละคำยังยากไปแหมแล้วถูกกับคนอ่ะมาลินโง่โง่คื่นเลยเออไก่ปากเหรอถึงอ่าสุดท้ายนี่ไก่ปากอ่ะให้ทุกคนติดตามช anel ของเฮาเนาะ เปลี่ยนแชนแนลน้องใหม่อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ว่าพวกเขาหากอะแล้วความห็ดต่างกันต่างเสร็จจะปัดคอนแทคไว้ทั้ง,งลุงเหน่วยถึงจะได้กระต่ายกะขอฝากทุกคนทับซ้องของเขาไปอยู่ในออบหุ๊กออบ่ในเรื่อบ๊ายบาย